รีวิวการ <laughs> ใช้แต่นี่เป็นรองเท้าบูทเดี๋ยวนี้มันมีรองเท้าอ่ามันมีแบบแบบ เหมือนกับผ้ายางเนื้อซิลิโคนอะไรเงี้ย แต่เขาบอก พี วี ซี นะ ที่ใส่ใส่ไปพร้อมรองเท้าได้เลยแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหม นี่ก็สะดวกดีเนาะบางทีเรา จะได้ไม่ต้องเกะกะเวลาใส่กระเป๋าก็นิ่มๆโอ้ โอ้ ไม่ต้องถอดรองเท้า แล้วก็ติด ติดคลิปอย่างนี้ติดกระดุม นี้ให้แน่นก็ข้างในก็ได้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นซิลิโคนเดิน กันรองเท้าเลอะแต่จริงๆ มันก็เลอะจริงๆทั้งน้ำทั้งอะไรเนาะ <laughs> อันนี้ก็สะดวกดี โอ้ทุกคนไปหามานะคะไม่แพงเลยถูกๆ